เคยนึกภาพตามกันไหมครับว่า ถ้าเรามีแผนที่โบราณอยู่ในมือ แล้วมันจะพาเราไปเจอกับเมืองที่หายสาบสูญไปจากประวัติศาสตร์ เอาละครับ วันนี้เราจะไปผจญภัยด้วยกันในเรื่องราวของนครศิลาคำราม เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นง่าย ๆ เลยครับ ก็แค่เพื่อน สาม คนกับแผนที่เก่าๆแผ่นเดียว แต่แผนที่แผ่นนี้นี่แหละที่กำลังจะพาพวกเขาทั้ง สาม คน ออกเดินทางไปเจอกับตำนานที่เล่าขานกันมานานแสนนาน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าที่ใครจะคาดคิดได้เลยแหละครับ แน่นอนครับว่าตำนานทุกเรื่องมันต้องมีจุดเริ่มต้น และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของภารกิจอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ และนี่คือทีมสำรวจของเราครับ คนแรกคืออาร์ต เขาเป็นผู้นำของทีมที่มุ่งมั่นสุดๆ คนต่อมาคือนิ่ม เธอคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถไขความลับจากอักษรโบราณได้ และสุดท้าย แดน นักสำรวจร่างกายกำยำที่เป็นกำลังหลักของทีม บอกเลยว่าแต่ละคนมีบทบาทสำคัญที่ขาดกันไปไม่ได้เลยจริง ๆ ในการผจญภัยครั้งนี้ ส่วนเป้าหมายของพวกเขานั่นนะครับ ก็คือนครศิลาคำราม เมืองในตำนานที่เชื่อกันว่า ซ่อนตัวอยู่อย่างลึกลับหลังม่านน้ำตกขนาดใหญ่ แล้วที่สำคัญเลยนะ เขาว่ากันว่าที่นั่นน่ะเป็นเหมือนขุมทรัพย์แห่งความรู้ที่โลกภายนอก ไม่เคยได้ล่วงรู้มาก่อนเลย เป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้มันชัดเจนมากครับ จากคำพูดของอาร์ตเนี่ยจะเห็นเลยว่าพวกเขาไม่ได้กำลังตามหาแก้วแหวนเงินทอง แต่สิ่งที่พวกเขากำลังตามหาคือ ความรู้ ซึ่งเป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้จริง แต่ก็นั่นแหละครับ เส้นทางสู่นครในตำนานแบบนี้มันจะง่ายได้ยังไงล่ะจริงนะครับ พวกเขารู้ดีเลยว่ามีด่านทดสอบสุดหินรออยู่ข้างหน้า นั่นก็คือปริศนาโบราณที่รู้จักกันในชื่อบทเพลงแห่งผู้พิทักษ์ และแล้วการเดินทางที่แท้จริงก็ได้เริ่มต้นขึ้น มุ่งหน้าสู่ใจกลางของหุบเขามายาที่เต็มไปด้วยความลึกลับ การเดินทางครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่ามันเต็มไปด้วยอันตรายรอบด้านจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการปีนข้ามเหวลึกที่ดูพร้อมจะพรากทุกอย่างไป หรือการต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายต่างๆ นานา ไหนจะต้องบุกป่าฝ่าดงที่ทึบซะจนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้าอีก แต่ว่านะครับท่ามกลางอุปสรรคพวกนั้นแหละที่ทำให้จุดแข็งที่แท้จริงของพวกเขามันได้แสดงออกมา นั่นก็คือการทำงานเป็นทีมครับ แดนก็จะใช้พละกำลังของเขาเปิดเส้นทางไปข้างหน้า ในขณะที่อาร์ตก็ใช้ความเป็นผู้นำคอยสร้างขวัญและกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไปได้ ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงด่านทดสอบสุดท้าย ซึ่งเป็นจุดที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เบื้องหน้าคือม่านน้ำตกที่ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็มีกำแพงหินโบราณตั้งตระหง่านอยู่ มีรูปสลักที่ดูน่าเกรงขาม แถมยังมีแท่นบูชาที่ดูเหมือนจะซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้อีกด้วย แล้วบนแท่นบูชานั่นเองครับ ที่มีข้อความจารึกเอาไว้ว่า ผู้ใดที่เติมเต็มเสียงร้องของศิลาคำราม ประโยคนี้มันบอกเป็นในๆเลยนะ ว่ากุญแจสำคัญอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นด้วยตา แต่เป็นสิ่งที่ต้องใช้หูฟัง และนี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ไหวพริบของนิ่มได้เปล่งประกายออกมา เธอรู้ทันทีเลยว่า นี่มันคือปริศนาแห่งเสียง ไม่ใช่การจัดวางสิ่งของ เธอสังเกตเห็นว่าหินแต่ละก้อนเนี่ยน่าจะแทนระดับเสียงที่แตกต่างกัน จากนั้นเธอก็เลยใช้ขลุ่ยโลหะเล็กๆของเธอบรรเลงทำนองที่ถูกต้อง และในที่สุด หินทั้งสามก้อนก็ส่องแสงสีน้ำเงินออกมาพร้อมกัน เปิดทางลับที่ซ่อนอยู่หลังกำแพงออกมาจนได้ ในที่สุดประตูสู่นครที่สาบสูญก็ได้เปิดออกแล้ว ว่าแต่อะไรกันแน่ที่รอพวกเขาอยู่หลังกำแพงหินนั่น โอ้โห ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านี่มันน่าทึ่งเกินจินตนาการไปมากเลยครับ มันไม่ใช่เมืองที่เต็มไปด้วยทองคำเหมือนในตำนานส่วนใหญ่ที่เราเคยได้ยินกัน แต่กลับเป็นนครที่สวยงามมากๆ อยู่ภายใต้โดมคริสตัลขนาดยักษ์ ที่นี่แหละ คือเมืองแห่งองค์ความรู้ที่แท้จริง คือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่เจอจริงๆ เนี่ย มันต่างกันคนละเรื่องเลยครับ พวกเขาไม่ได้เจอทองคำหรือเพชรพลอยนะ แต่กลับไปเจอสิ่งที่ล้ำค่าของนั้นเยอะมากๆ นั่นก็คือความเข้าใจในธรรมชาติ ความรู้เรื่องดาราศาสตร์ แล้วก็อารยธรรมที่สงบสุขอย่างแท้จริง และบทสรุปของเรื่องราวนี้เองครับที่ทำให้พวกเขาได้เข้าใจความหมายของคำว่า สมบัติที่แท้จริง คำพูดของอาร์ตเนี่ยสะท้อนความรู้สึกของทุกคนในตอนนั้นได้ดีที่สุดเลยครับ ความงดงามและความสงบสุขของนครแห่งนี้ มันมีค่าเกินกว่าจะประเมินเป็นทรัพย์สินเงินทองใดๆได้ทั้งนั้น และนิ่มก็ได้สรุปใจความสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ได้ดีมากๆเลยครับ ว่าสมบัติที่แท้จริงก็คือความรู้ที่ได้รับ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ มิตรภาพ คือการที่พวกเขาได้ร่วมผจญภัยฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันจนถึงจุดหมายปลายทางนี่แหละ สุดท้ายพวกเขาทั้ง สาม คนก็ได้ให้คำมั่นสัญญาร่วมกันครับว่าจะบันทึกเรื่องราวของนครแห่งนี้เอาไว้ แต่ว่าจะเก็บตำแหน่งที่ตั้งของมันไว้เป็นความลับสุดยอด เพื่อที่จะปกป้องอารยธรรมที่งดงามและสงบสุขแห่งนี้ไว้จากโลกภายนอก เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาได้ติดตัวกลับไป จึงไม่ใช่วัตถุมีค่าอะไรเลยครับ แต่เป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ นั่นก็คือมิตรภาพที่ผ่านการทดสอบมาด้วยกันจนแข็งแกร่งขึ้น และความทรงจำอันล้ำค่าที่จะอยู่กับพวกเขาไปตลอดกาล เรื่องราวนี้ก็เลยทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับมาคิดกันนะครับว่า เคยมีการผจญภัยครั้งไหนในชีวิต ที่ได้เปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อสิ่งต่างๆ ไปอย่างสิ้นเชิงบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางครั้งสำคัญ หรือแม้แต่การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตของเราไปเลย